Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the fans.
ไฟฟ้าลัดวงจรเป็นสาเหตุหลักของการเกิดเพลิงไหม้ภายในบ้านเรือน อาคารที่พักอาศัย และสถานที่ทำงานต่างๆ ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เช่น ปลั๊กพ่วง หรือเต้ารับทั่วไปที่ไม่สามารถหยุดการทำงานของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเกินได้ ในบ้านเรือนที่ไม่มีระบบเบรกเกอร์ หรือระบบป้องกันไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ความเสี่ยงในการเกิดอัคคีภัยก็ยิ่งสูงขึ้น ปัญหาเหล่านี้ถือเป็นปัญหาใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หากไม่มีระบบไฟฟ้าที่เหมาะสมและได้มาตรฐาน คณะผู้จัดทำโครงงานนี้จึงได้มีแนวคิดในการพัฒนาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สามารถตัดไฟฟ้าได้อัตโนมัติ โดยใช้ความรู้ทางด้านไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และระบบควบคุม เพื่อตรวจจับกระแสไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในชีวิตประจำวันค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการไฟฟ้าลัดวงจร และเพื่อศึกษาเซ็นเซอร์ของ เอ ซี เอส เจ็ดหนึ่งสอง ในการทำงานร่วมกับไมโครคอนโทรลเลอร์ และเพื่อพัฒนานวัตกรรมไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำ และสามารถใช้งานได้
ขั้นตอนการประดิษฐ์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้มีเต้ารับ เซ็นเซอร์วัดกระแส เอ ซี เอส เจ็ดหนึ่งสอง ไมโครคอนโทรลเลอร์ และไฟ แอล อี ดี จอแสดงผล แอล ซี ดี
โดยขั้นตอนการออกแบบนะครับ ขั้นตอนที่ สอง การออกแบบวงจร โดยเราจะต่อกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ตัววัดกระแส แล้วก็แสดงข้อมูลออกมาเป็นจอ แอล อี ดี แล้วก็จะส่งข้อมูลไปที่ตัว Arduino แล้วก็ Arduino ถ้าตรวจพบว่าไฟเกินจะสั่งให้รีเลย์ตัดไฟ จากนั้นก็จะมีไฟแดงขึ้นครับว่าไฟถูกตัดแล้วสำหรับขั้นตอนการออกแบบขั้นที่ สาม ครับ การเขียนโปรแกรม โดยจะเขียนโค้ดผ่าน Arduino โดยใช้ภาษา C เช่น การเขียนโปรแกรมถ้าหากเจอไฟเกิน สิบ แอมป์ขึ้นไป ก็จะสั่งให้รีเลย์ตัดไป โดยในการทดลองครั้งนี้นะครับ เราจะใส่ตั้งค่าไว้เป็นที่ หนึ่ง แอมป์เพื่อความปลอดภัยในการทดลองนะครับ
ขั้นตอนที่ สี่ นะครับ เอาแผงวงจรลงไปในกล่อง และเจาะรูสำหรับไฟ แอล อี ดี และสายไฟ สวิตช์ และติดตั้งสติกเกอร์สำหรับใช้งานได้หรือไม่ได้ครับ
ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับเต้ารับ สอง เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเซ็นเซอร์วัดกระแส เอ ซี เอส เจ็ดหนึ่งสอง ในเต้ารับ ไมโครคอนโทรลเลอร์อ่านค่าสัญญาณจากเซ็นเซอร์แล้วประมวลผลว่าเกินค่าที่กำหนดหรือไม่ หากกระแสไฟฟ้าเกินหรือลัดวงจร ไมโครคอนโทรลเลอร์จะสั่งให้รีเลย์ตัดไฟ สาม ไฟ แอล อี ดี ทำงานแจ้งเตือน เมื่อกระแสไฟฟ้าลัดวงจร หรือกระแสไฟฟ้าเกิน สี่ เมื่อแก้ไขปัญหาเรียบร้อยสามารถรีเซ็ตระบบทำงานได้อีกครั้ง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากการทำโครงงาน เต้ารับตัดไฟอัตโนมัติ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ช่วยตัดไฟเมื่อไม่จำเป็นหรือเกิดความผิดปกติ สอง เพิ่มความปลอดภัยในบ้านและที่ทำงาน ลดอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจรและไฟไหม้ สาม ส่งเสริมการเรียนรู้และการประดิษฐ์สิ่งใหม่ที่สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาใช้งานได้จริง สี่ ช่วยป้องกันความเสียหายของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเรือน